เปิดดวงเฮงๆกลับมาแล้วค่ะช่วงสุดท้ายของรายการนะคะก็อย่าลืมส่ง SMS กันมาได้นะคะที่ 4649000 นะคะอย่าลืมพิมพ์ TC เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณนะคะหรือว่าจะโทรกันมาก็ได้นะคะฝากหมายเลขฝากชื่ออะไรของคุณไว้นะคะตามอย่างนี้เลยนะทีมงานเราจดแทบไม่ทันกันแล้วนะคะที่หมายเลขนะคะ 026893673 นั่นเองว่าแต่เอ็มจัดรายการทุกวันเลยนะอาจารย์ไม่มีข้อความมาหาเอ็มให้กำลังใจน้องเอ็มเลยมีแต่ข้อความของอาจารย์กันเป็นแถวเลยนะคะแอบน้อยใจเล็กน้อยนะคะแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะเนาะ
นะคะมาเริ่มต้นกันก่อนนะคะจากสายจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคุณจุไรรัตน์ธโนดมกิจนะคะโหทั้งชื่อทั้งนามสกุลเพราะมากเลยนะคะเกิดวันที่ 25 มิถุนายน 2500 นะคะวันอังคารทำไมการเงินไม่คล่องแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยค่ะอาจารย์
นะครับคนเกิดวันอังคารนะครับเขาบอกว่าเทวดาเป็นพญายักษ์ระดับร่างนะครับทรงมหิงสาขี่ควายนะครับคนเกิดวันอังคารนี้ต้องบุกต้องลุยทีเดียวนะครับให้คุณจุรลักษณ์มองไปที่กระมือข้างซ้ายนะครับอาจารย์นับ3นะ1 2 3ชัดเจนครับคุณจุรลักษณ์สมาธิปรากฏเลยให้คุณรีบไปนี่เลยนะครับ ไปถวาย
ค่ะแก้วมังกรไหมคะอาจารย์
เปิดหัวนิดนึงแก้วมังกรปีนี้เป็นปีพญามังกรเป็นปีมะโรงงูใหญ่ก็เป็นปีมังกรของชาวจีนเขาไปถวายแก้วมังกรเพื่อเอาเคล็ด
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ9ผล สังฆทานไปด้วยแล้วก็ยารักษาโรคไป1ชุด
ค่ะ
นะครับทำต่อเนื่องกัน
อืม
9 เดือนอันนี้แน่นะทำต่อเนื่องกัน9
ค่ะ
เดือนและสิ่งดีงามจะปรากฏในทิศทางที่แจ่มใสนะครับชัวร์
อ๋อจะดีขึ้น
100%
ค่ะเรื่องสุขภาพล่ะคะเมื่อกี้ถามเรื่องสุขภาพมาด้วยค่ะ
ครับ สุขภาพของคนวัยนี้นะครับภาพขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับก็มีแค่ต้นขาแค่นั้นเองนะครับจะตึงๆนะครับบีบนวดคลายเส้นปกติทั่วไปก็น่าจะหายแล้วเพราะว่าสมาธิปรากฏว่าระบบร่างกายไม่มีอะไรมากมายนักหนานะครับเพียงแค่ระบบทางเดินหายใจนิดหน่อยเท่านั้นเองถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนวัยนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ชัวร์ 100% อีกครั้งหนึ่ง
นะคะต่อไปค่ะคุณต้นโชติช่วงนะคะเกิดวันจันทร์นะคะ20 ตุลาคม 2501 ค่ะปีจอการงานโชคลาภค่ะอาจารย์
เกิด01นะครับก็การงานโชคลาภนะครับให้คุณต้นใช่ไหมครับ
คุณต้นค่ะ
คุณต้นนะครับมองไปที่กระมือข้างซ้าย
ค่ะ
นะครับนับ3 1 2 3เอาละครับคุณต้นครับ โชคลาภการงานตอนนี้คุณเข้าข่ายพญาทศกัณฐ์ต้องศรพระราม เขาบอกว่าถ้าใครเข้าข่ายพญาทศกัณฐ์ต้องศรพระราม
ค่ะ
จะมีเคราะห์โชคลาภวาสนาจะหดหายช่วงนี้นะครับให้คุณไปนี่เลยไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่
อ๋อ ค่ะ
ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ซะ นะครับเจ้ากรรมนายเวรของคุณคือกระบือหรือควายเผือกนั่นเอง
ค่ะ
นะครับไปซื้อชีวิตเขาไม่ต้องเอาเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับก็ตามวัดไหนที่มีการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ก็ไปบริจาคตามกำลังศรัทธา
อ๋อไปร่วมกับเขาได้
เมื่อ ถูกต้อง
ค่ะ
เมื่อไปไถ่ชีวิตเขาแล้ว ก็อย่ากินเนื้อเขาด้วย
อ๋อ
เป็นเวลา9เดือน
9 เดือน
นะครับหลังจาก9เดือนแล้วกินเพื่อสุขภาพกินเพื่อบำรุงร่างกายได้
ค่ะ
แต่ถ้าเชื่ออาจารย์เอนะครับภายใน9เดือนอย่าเพิ่งไปกินนะครับนั่นคือข้อแรกข้อต่อไปอะไรนะน้องเอ็ม
ค่ะข้อต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของการงานค่ะ
การงานนะครับการงาน คุณนี่มาไม่หยุดเลยนะครับ
อืม
คุณเข้าข่ายนี้เลยนะครับ นักโทษถูกใส่ไว้ในลูกตะกร้อนึกถึงภาพโบราณถูกไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีตะกร้อลูกใหญ่สมัยราชการที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ อืมๆๆ ค่ะ
ในลูกตะกร้อนี้จะใส่คนเข้าไปแล้วก็จะเอาเหล็กแหลมทิ่มแทงไว้ในลูกตะกร้อแล้วก็ให้ช้างเตะนะครับให้คุณนะครับ
อุ๊ย
ไปลอดใต้ท้องช้างซะ
ค่ะ
วงเล็บเป็นช้างตัวผู้นะ อย่าเป็นช้างตัวเมียนะครับเคราะห์กรรมคุณจะดีวันดีคืนแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับชัวร์
อืม
100% ทำซะนะครับ
ค่ะแล้วก็ท่านนี้นะคะแฟนคลับประจำรายการเอ็มรู้สึกว่าเมื่อวานเหมือนเอ็มได้อ่านชื่อนี้เลยนะคะ
ครับ
คุณประเทียบหุยแซ่นะคะพฤหัสวันที่19เมษายน2505ค่ะการเงินโชคลาภค่ะ
2505นะครับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับเขาบอกว่าเป็นพระฤาษีขี่กวางเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเทวดาประจำวันจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์จะต้องมาเรียนตำรับตำราวิชาการและพิชายุทธกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีหมายถึงเทวดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
การงานให้คุณมองไปที่ข้างซ้ายครับอาจารย์นับ3นะ1 2 3สมที่ปรากฏครับการงานเป็นไปแบบลักษณะของสบายๆไม่ติดลบไม่ติดขัดเท่าไหร่นักแต่ก็ต้องพึ่งพาตัวเองและสมองด้วยคนรอบข้างอย่าไปหวังพึ่งมากนักนะครับเพราะว่าก็เรียกว่าพูดมากปากเปียกปากแฉะนะครับบางครั้งต้องลุยเองนะครับนั่งเป็น
อืม ค่ะ
กุนซือสั่งการบ้างก็ได้แต่สั่งแล้วต้องตามงานด้วยนะครับเจ้ากรรมนายเวรของคุณคือตัวนี้เลยนะครับ นก ถ้าเป็นไปได้นะครับไปปล่อยนกหนึ่งคู่ให้เป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับถ้าไม่ทราบว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียให้กำหนดจิตเอาชี้เอาเลยจากในกรงว่า คู่นี้แหละแล้วก็ปล่อยไป
ค่ะ
ไม่จำกัดนะครับว่าต้องเดือนละครั้ง9ครั้งนะครับสะดวกเมื่อไหร่ไปปล่อยเมื่อนั้นสิ่งดีงามจะปรากฏนะครับชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งชัวร์
อืม
100%
ค่ะต่อไปค่ะดูให้ SMS บ้างนะคะสลับกันไปนะคะ
เชิญครับ
ค่ะ24เมษายน2498นะคะวันอาทิตย์คุณเรวดีรุ่งสมัยดวงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
คุณเรวดีนะครับ ให้มองไปที่มือข้างซ้ายนะครับ 1 2 3 สมที่ปรากฏครับเทวดาประจำวันอาทิตย์เป็นพระสุริยเทพอวตารลงมาขี่ราชสีห์7เศียรเป็นคนที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าขึ้นหลังเสือหลังสิงและลงไม่ได้ทำอะไรอยู่นะครับต้องทำต่อไปบางครั้งไม่ได้ทำเพื่อตนเองแต่ทำเพื่อคนรอบข้างลูกน้องและข้าทาสบริวารนะครับเอาอย่างนี้นะครับอาจารย์แนะนำให้ นี่เลยครับไปใส่บาตรด้วยผลไม้มงคลนั่นคือทับทิม
ค่ะ
นะครับทับทิมชื่อเป็นมงคลถวายแล้วก็ร้องขอสิ่งดีงามยังไม่พอนะครับ และให้ถวายมะม่วงด้วยแต่ต้องเป็นมะม่วง น้ำหอมน้ำดอกไม้
อ๋อน้ำดอกไม้
นะครับถวายคู่กันไป
สีทองใช่ไหมคะอาจารย์ต้องเป็นสีทองนิดนึง
ถูกต้องเลย นะครับเพราะว่ามะม่วงนี้เป็นผลไม้ในตำนานพระพุทธเจ้าเดี๋ยววันหน้าถ้ามีโอกาสเวลาแล้วจะอธิบายให้ฟังนะครับอย่าลืมนะครับทับทิมและมะม่วงสิ่งที่ดีงามจะปรากฏสุขภาพร่างกายจะดีขึ้นนะครับชัวร์
ค่ะ
100%
ค่ะนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะจากคุณผู้ชมทางบ้านอีกแล้วค่ะคุณบุญธรรมสุขเกษมนะคะ15เมษายน2494วันอาทิตย์การเงินโชคลาภ
คุณบุญธรรมนะครับ2494การเงินโชคลาภนะครับให้มองไปที่กระมือข้างซ้ายนะครับคุณบุญธรรมถ้าคุณพ่อยังดูอยู่นะครับ
ค่ะ
นับ3นะครับ1 2 3สมาธิปรากฏครับ
ค่ะ
การเงินนะครับจะดีได้อย่างไรนะครับคุณพ่อครับ ถ้าคุณพ่อนะครับดูอยู่ขนาดนี้นะครับแต่เมื่อกี้สมาธิปรากฏว่าดูอยู่นะครับ จำเลยนะครับ จดจำ โต๊ะบูชา
ค่ะ
นะครับ ที่มีอยู่หรือว่าจะเป็นลักษณะของหิ้งก็ตามนะครับเช็ดเก็บฝาดให้สะอาดสะอ้านโชคลาภกำลังรออยู่แต่ว่าติดขัดตรงที่ว่าองค์ทวยเทพและองค์เทวีรวมไปถึงพระอริยสงฆ์พระพุทธรูปนะครับยังมีลักษณะของฝุ่นเกาะอยู่รอบข้างด้วยนะครับไม่ว่าคุณพ่อนะครับจะจัดวางใจกันหรือว่าน้ำก็เก็บกวาดให้สะอาดเรียบร้อยด้วยเมื่อเก็บกวาดเสร็จแล้วให้ไปทำบุญกับทางวัดไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหนก็ตามนะครับยกช่อฟ้าบริกาฝังลูกนิมิตหรือแม้กระทั่งกฐินพระป่าทำตามพอสมควรและทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาแบบเปิดรับ Open Heart ชัวร์ 100% ภาษาอังกฤษซะหน่อยหนึ่ง
มีภาษาอังกฤษแจมมาด้วยก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าคุณบุญธรรมนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะแต่ว่าได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะอาจารย์
ครับ นะครับ ได้ฮะ
นะคะ
สมาธิปรากฏว่าผมสั้น
อ๋อแหมผมสั้นผู้หญิงก็มีอาจารย์นะคะตอนหนูอกหักหนูก็ผมสั้นนะคะต่อไปค่ะคุณ
<laughs> มองแบบ นั่นแหละเรียกคุณพ่อไปก่อน
สุภพิษจิรพันธ์14ธันวาคม15นะคะวันพฤหัสอนาคตโชคลาภหากอ่านชื่อนามสกุลผิดเอ็มขออภัยด้วยนะคะ
เกิด15ใช่ไหม
ค่ะ15ค่ะวันพฤหัสบดีค่ะ
15ก็ยังอายุไม่เท่าไหร่นะครับ ให้คุณมองไปที่ข้อมือข้างซ้ายนะครับก็ถามเรื่องอะไรโชคลาภ
ค่ะถามเรื่องอนาคตแล้วก็โชคลาภด้วยค่ะ
ให้มองไปที่ข้อมือข้างซ้ายนะครับ1 2 3อนาคตก่อนเลยครับ อนาคตก่อนเลยครับ สมาธิปรากฏชัดเจนเลยนะครับพุ่งปี๊ดขึ้นมาเลยคุณมีวารกรรมกับแมว อดีตชาตินะครับแมวเขาบอกว่าเปรียบเสมือนเณร นะครับคุณทำแมวตกเรือนจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เขาบอกว่าทำแมวตกเรือนก็คือว่าทำร้ายเณรนั่นเองนะครับ ช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับภาพนี้จะปรากฏ ถ้าเป็นไปได้เจอแมวที่ไหนไม่ต้องนำมาเลี้ยงเพียงแต่ว่าซื้ออาหารให้ก็เพียงพอแล้วขอขมากรรมต่อแมวซะนะครับแล้วก็ ไปให้ ซื้อปลาหมอ นะครับเพราะภาพขึ้นมาเรื่องสุขภาพร่างกายไปปล่อยปลาหมอ1คู่ วงเล็บต้องปล่อยในต้องไปซื้อในสถานที่ตลาดสดในขณะที่กำลังจะขอดเกล็ดรอคนมาซื้อนะครับ กำหนดเอาเลยว่าตัวผู้ตัวเมียชี้เอาแล้วก็ไปปล่อยในลักษณะที่ปล่อยแล้วเขาไม่ตายก็แล้วกันนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องโชคลาภนะครับ
ค่ะ
หมายถึงหวยแน่นอนเลยนะครับอาจารย์มีทีเด็ดนะครับแอนไปขูดเอาเลยนะครับต้นไหนก็ได้นะฮะถ้าเห็นก็
<chuckles> ค่ะ
จัดการเอา
โอ้โหแต่ไม่เขาเรียกอะไรไม่สนับสนุนนะคะ
นะครับ ไม่สนับสนุนครับไม่สนับสนุน
โชคลาภของใครของมันละกันนะคะเลย
นะครับเพราะว่าถ้าอาจารย์รู้จริง
ค่ะ
อาจารย์ซื้อเองแล้ว
อาจารย์รวยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่มานั่งจับอย่างนี้หรอกนะครับ
นะคะต้องเน้นกับคุณผู้ชมนะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ดูรายการก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ครับครับ ก็อย่าไปลบหลู่นะครับ
ค่ะ นะคะคุณจุไรรัตน์โทรมาอีกสักครู่หนึ่ง
ครับ
ยังค้างคาใจอาจารย์ตอบไม่หมดไงว่าการที่นำแก้วมังกรเนี่ยไปถวายเนี่ยต้องไปถวายกับใครที่ไหนยังไงขอวิธีการด้วยค่ะ
ว่า ถวายสังฆทานคงจะถวายที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์มั้ง ไปถวายที่วัดนะครับวัดไหนก็ได้
<laughs>
<laughs> อย่าหัวเราะ
ขออภัยค่ะ
สังฆทานเนี่ยเขาไปถวายที่วัดไม่ใช่ไปถวายที่ดรีมเวิลด์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ไม่ใช่นะครับขออนุญาตฮะ
ค่ะ
กระเซ้ากันเล่นๆไปถวายที่วัดนะครับแล้วก็เลือกวัดที่เขารับสังฆทานนำสังฆทานไปนะครับแล้วก็แก้วมังกรแล้วก็ผลไม้ตามที่อาจารย์กำหนดแล้วก็อธิษฐานขอต่อเจ้ากรรมนายเวรขอให้สิ่งดีงามเข้ามาเพราะปีนี้เป็นปีมังกรด้วยนะครับไปถวายซะนะครับกระเซ้าเล่นอย่าโกรธนะครับชัวร์ 100%
อืมค่ะ ค่ะ นะคะต่อไปค่ะ คุณอนนท์ค่ะเสื้อเพชรนะคะเรื่องสุขภาพวันพุธที่1มีนาคม2515ค่ะ
2515นะครับมาถามเรื่องสุขภาพนะครับคนเกิดวันพุธอาจารย์เอาเป็นวันพุธกลางวันก็แล้วกันนะครับเทวดาประจำวันพุธก็คือพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระอินทร์สีเขียวเชียวทรงช้างนะครับคชสารเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูงส่งทีเดียวนะครับแนะนำนี่ก่อนกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนเกิดวันพุธให้ไปหา นะครับมรกต ห้อยคอหรือทำเรือนแหวนซะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ หากำไลหยกมาใส่ซะด้วย
อ๋อค่ะ
กำไลหยกต้องร้อมทองอาจจะไม่ใช่ของจริงเป็นของเทียมก็ได้จะเสริมสร้างบารมีให้กับคุณโชคลาภวาสนาจะตามมาพลังอำนาจจักรวาลจะพุ่งตรงเข้ามาสู่หยกของคุณแล้วคุณจะทำการสิ่งใดนะครับสมองจะเฉียบแหลมแต่ต้องตามข่าวสารแล้วก็
ค่ะค่ะ
ลักษณะของสิ่งรอบข้างด้วยนะครับคุณจะมีสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับชัวร์
ค่ะ
100%
นะคะคุณอนนท์อันนี้คืออาจารย์เราเนี่ยเขาไม่ได้ขายพวกอัญมณีต่างๆไม่ได้ขายแต่ว่าเป็นการแนะนำสู่กันฟังนั่นเอง
ไม่ขายครับ ไปหาซื้อกันเอาเองครับ
นะคะไม่ต้องโทรมาหาอาจารย์แล้วบอกว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงอาจารย์ก็บอกไม่ได้เหมือนกันไม่มีนะคะไม่ใช่เพื่อการค้านะคะต่อไปค่ะวันที่9กุมภาพันธ์2528เรื่องงานเงินจากคุณปูนครศรีค่ะ
ไม่มีแน่นอนครับ คุณปูนครศรีนะครับให้มองไปที่ข้อมือข้างซ้ายครับคุณปู 1 2 3งานเงินมองไม่เห็นแต่ตอนนี้เห็นนี่ก่อนครับ
อะไรกัน
เดินทางไกลนะครับระวังนิด้นึงอย่าเดินทางไกลช่วงพระอาทิตย์อัสดง
โอ
วงเล็บ พระอาทิตย์ตกดินหรือกลางคืนนั่นเอง
ค่ะ
เพราะภาพของการเกิดอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะขับเองหรือว่าโดยสารไปก็ตามแต่นะครับให้ไปนะครับนี่เลย ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่อีกแล้วแต่ไม่ใช่ควายเผือกเป็นควายธรรมดานะครับให้ไปไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ซะตามกำลังทรัพย์ที่เหมาะสมไม่ต้องเป็นหมื่นเป็นพันสลึงสองสลึงบาทสองบาท10
ค่ะ อืม
20ถวายไปแล้วก็ร้องขอต่อเจ้ากรรมนายเวรว่าให้ลดละเลิกอาฆาตจองเวรซะให้หมดเวรหมดกรรมกันนะตั้งแต่ชาตินี้แล้วเวลาไปไหนมาไหนก็ตามนะครับ
ค่ะ
ระวังนิดนึงเวลาคุณไม่ได้ขับเองนะครับก็อย่าไว้วางใจดูคนขับด้วยชำเลืองตาเขานิดนึงว่าเขาหลับในหรือเปล่า
อ๋อ
สมาธิปรากฏแล้วถ้าอาจารย์พูดมันเกิดไม่นานแต่ถ้าคุณทำตามที่กันเอแนะนำสิ่งที่มันแรงจะเบาขึ้นครับชัวร์ 100% ถามเรื่องงานใช่ไหม
ค่ะ
งานช่วงนี้ครับเป็นไปในลักษณะของ สบายๆ
อืม
ไม่ซีเรียสแต่ถ้ามีแนวคิดจะเปลี่ยนงานอย่าเพิ่งเปลี่ยนเด็ดขาดถ้าเปลี่ยนไปแล้วจะแย่กว่าเดิมตรงนี้นะครับ ลุยบุกไปก่อนนะครับเร็ววันนี้นะครับอาจารย์มองเห็นว่าสิ่งดีงามแล้วก็ความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นแต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนจริงๆนะครับโทรมาสอบถามอีกรอบหนึ่งได้ในวันหลังชัวร์
อืม
100%
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
อาจารย์เหนื่อยไหม
ไม่เลยครับ
ถ้าไม่เหนื่อยหนูจะวิ่งไปขอเจ้านายหนูขอเพิ่มชั่วโมงจัดรายการนะอาจารย์
จะดีนะเนี่ย
นะคะดีไหมคะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะนะคะข้อความส่งท้ายในวันนี้แล้วกันนะคะ
ครับ
วันที่2กุมภาวันเสาร์2511อยากรู้เรื่องการเงินโชคลาภเป็นอย่างไรถูกหวยไหมครับคุณ สุภสิทธิ์นะคะสุภสิทธิ์นะคะอ่านขอปิดขออภัยด้วย
สุภสิทธิ์นะครับ คุณสุภสิทธิ์นะครับให้มองไปที่เครื่องมือข้างซ้ายครับ1
ค่ะ
2 3อ่ะสมาธิปรากฏครับถามหาการงานโชคลาภนะครับอาจารย์แนะนำที่ก่อนนะครับ ดวงของคุณ แก้วแหวนเงินทองที่จะเสริมสร้างบารมีนำพาการงานโชคลาภเข้ามานั่นคือนิลสีดำเท่านั้นไปหานิลสีดำทำเรือนแหวนซะ จะเป็นแหวนเงินหรือว่าแหวนอลูมิเนียมสแตนเลสก็ได้แต่ขอให้เป็นนิลสีดำใส่ซะนะครับจะเสริมสร้างพลังงานจักรวาลทำหาเรื่องการงานยังไม่ตอบเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะครับคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกแมลง
ค่ะ
มด อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดจะทำให้คุณเกิดเป็นลักษณะของภูมิแพ้ ระบบทางเดินหายใจผดผื่นคันจะขึ้นนะครับวิธีแก้นะครับ
ยังไงคะอาจารย์
ก็ ซื้อยามาทา นะครับทำอย่างที่อาจารย์กำหนดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏในสิ่งที่ดีงามชัวร์ 100% ครับ
แหมวันนี้ปล่อยไหลมุกนะอาจารย์นะ
เดี๋ยวเครียดกัน
อ๋อเดี๋ยวเครียดกัน
แต่สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนะครับรับผิดชอบคำพูดทุกคำ
ค่ะ
ชัวร์ 100% ทุกคำครับ
นะคะเป็น
บางทีต้องให้หายเครียดกันบ้างครับ
อย่างไรอะไรยังไงก็สามารถส่งข้อความกันบอกนะคะและสำหรับคนที่ส่งข้อความหาอาจารย์เอนะคะแล้วอยากจะดูดวงเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้อาจารย์นะแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์มาดูกัน
ครับ ครับได้ ครับแล้วถ้าอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เอตาเพชรนะครับก็โทรมาที่เบอร์
นะคะ ค่ะ
084 0448389 ขึ้นหน้าจอนะครับ อาจารย์บอกก่อนนะครับว่าถ้าโทรมาเบอร์นี้นะครับต้องมีค่าใช้จ่ายจะมากจะน้อยอะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ทำงานอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้ทำงานบริษัท อาจารย์เอกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ไปเก็บใบไม้มากินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จันทร์นะครับถึงวันเสาร์หมอดูหลากหลายเก่งๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์อาจารย์กายกายทิพย์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
วันอังคารค่ะ
วันอังคารอาจารย์รุ่งรัชกรนะครับวันพุธอาจารย์บอยวาไรตี้นี่หลากหลายเก่งทีเดียว
ค่ะ
วันพฤหัสบดีอาจารย์เอตาเพชรนะครับแล้วก็วันศุกร์อาจารย์วิโรจน์ส่วนวันเสาร์นี่
ก็เป็นอาจารย์เอกธนกร
อาจารย์เอกธนกรนี่น้องกุมารเจ้าแกะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเก่งทีเดียวนะครับ ทุกอาจารย์นะครับ ทรงคุณวุฒิแล้วก็ไม่ได้มาหลอกต้มกันนะครับ เป็นเรื่องจริงแล้วก็พิสูจน์กันได้นะครับ ต้องการจะดูดวงแบบส่วนตัวกับอาจารย์คนใดนะครับ ก็เลือกเอาเลยนะครับ จันทร์ถึงเสาร์แต่ถ้าเกิดอยากจะดูดวงฟรีๆสดๆ แม่นๆ ในรายการนี้ ซึ่งมีน้องเอ็มนะครับเป็นพิธีกรคนเก่งก็โทรเข้ามาได้เบอร์โทรจด
ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะที่ช่วยอวยกันนะคะขอให้มีการจ่ายใต้โต๊ะ20
20
บาทสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูดวงในวันนี้นะคะพรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรายังมีรายการเปิดดวงเฮงๆกันอยู่แต่ว่าวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ